พนี่ ที่ที่ทั้งพี่ทั้งน้องคุณรับประทานคนเดียวเลย
เปลี่ยนชื่อให้ข้าเถิด เรียกเขาว่าพญาเทครัว
เอาล่ะอยากจะถามตูมตามถึงว่าความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานบุญงานกุศลครั้งนี้ฮะกับ Love Charity
ครับผม ประทับใจมากประทับใจมากแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้มาทำกิจกรรมที่มันเป็นประโยชน์และและดีขนาดนี้กับพี่ๆแฟนคลับเพราะว่า โดยส่วนหนึ่งของตูมตามจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้มีโอกาสออกมาร้องเพลงหรือทำกิจกรรม charity แบบนี้เท่าไหร่
อือฮึ
พอได้ออกมาครั้งหนึ่งก็อบอุ่นอุ่นหนาฝาคั่งมากครับ
อ่านะครับก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยในวันนี้
ครับผม
คุณลาเมง
ลาเชน
ไปอีกทางแล้ว ผิดชื่อเมื่อกี้เห็นเห็นเล่นกันทางนั้น
โอ้โห
ขอทางใหม่บ้างขอทางใหม่บ้าง
แม่
อ่า
เออเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มีนี่มีมีเสื้อคุณด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ่า นี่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 รู้สึกยังไงบ้าง
ตัวนี้นะฮะเสื้อสวยไหมครับ
สวย
ใส่แล้วนะฮะถอดแล้วด้วยครับผมตอนนี้ <laughs> ก็อยากจะบอกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะก็อยาก ขอบคุณทุกคนมากๆก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากๆที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็พวกเราขอบคุณที่พวกคุณยิ้มให้พวกเรานะพวกเรามีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าวันนี้ที่ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับก็ ตอนนี้เนี่ยทาง เอ ทู แซด เขามีกิจกรรมดีๆก็อยากให้ไปบอกต่อกันนะฮะแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยเขาบอกว่า ตรงกับเหมือนเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับเกี่ยวกับหัวใจกิจกรรมเกี่ยวกับหัวใจไหนใครมีปัญหาเรื่องหัวใจบ้างจ๊ะ
อ่าฮะ เอ่อ
เยอะเยอะ
คนข้างล่างเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวใจแต่นี่มีปัญหาเรื่องสะโพก
นี่ครับ
เป็นคนที่ใช้สะโพกเยอะกว่าพ่อพันธุ์บวยครับ
ถ้ามีปัญหาเรื่องหัวใจนะฮะมา เอ ทู แซด ครับผมเขาให้คำปรึกษาได้ดีแน่นอนนะฮะ
นะครับผมแล้วก็เงินที่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะจะไปช่วยน้องๆที่เป็นโรคหัวใจด้วยนะเด็กโรคหัวใจนะครับผมจะได้มีประสบการณ์ในชีวิตที่เหมือนกับพวกเราทุกคน
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมโน้ตก็เป็นส่วนหนึ่งในเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโครงการนี้รู้สึก
ใช่ค่ะ ก็ต้องเห็นพี่ๆข้างหน้าใส่เสื้อกันเป็น limited edition กันใช่ไหมคะแต่ว่า
อือฮึ
limited edition ก็คือมีจุจำนวนจำกัดเท่านั้นมี ห้าสิบ ตัวแต่ละดีไซน์ใช่ไหมคะแต่ว่าดีไซน์นี้
ครับผม
และดีไซน์นี้และดีไซน์นี้มีไม่จำกัดนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อเพิ่มซื้อไปฝากเพื่อนๆพี่น้อง ซื้อฝากพ่อแม่ซื้อฝากสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยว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 ไม่ได้มีแค่สามดีไซน์นี้นะครับผม
ครับผม
เพราะว่ายังมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณจะทำอะไรครับ
อย่าเอาบังคับหน่อยออกมาเล่นไอ้บ่ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราว่าเราว่านายสองคนอะโชว์พร้อมกันเลยดีกว่า ทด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 
โน้ตโน้ตเดี๋ยว
เอายัง
มันยังมีอีกเหรอ
มีดิ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ถือไมค์ให้ไหม เอาไมค์มา
แต่ดาดาดา ตึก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 
ลายอย่างนี้นะคะ
อ่า
มีลายน่ารักน่ารักเต็มเลย
สวยเปล่าสวยเปล่าสวยเปล่า ซื้อกันหรือยัง
รับรอง
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วซื้ออีกได้นะคะ
อ่า
เพราะว่ามูลนิธิทั้งหมดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เงินทั้งหมดเนี่ย จะมอบให้กับมูลนิธิทั้งหมดเลย
อืม ครับผมนะครับแล้วแกงส้มรู้สึกยังไงได้มาร่วมโครงการดีๆ
ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้ครับผม
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ยังยังเขาเขายังไม่ได้พูดเลย อ๋อเหรอ มาคำน้อยเอ้ยมาคำน้อย
โอ้ หำน้อยหำใหญ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขอพูดก่อนขอพูดก่อนนะ
แกพูดก่อน
นะครับ
ถ้าจริงๆเธอพี่กันบ้านพี่กันมันอยู่ไกลกับบ้านผมตรงไหนเนี่ย
ก็ เอาแล้ว มุกมุกภาษาถิ่นเขามาแล้ว
เดี๋ยวบางคำน้อยบางคำน้อยเดี๋ยวให้บางคำใหญ่พูดก่อนนะ
ผิดผิดแล้ว
เออน้องครับ เขาเรียกว่าอ้ายครับพี่พี่ก็เรียกว่าอ้ายครับนะฮะ
ใช่เหรอ
ได้
ผมไม่รู้ไงผมเห็นแบบน้องชายมันแบบพูดภาษาผมอยากเรียนรู้
โอ้ย อายุเท่านี้ไม่บักคำน้อยแล้ว
ก็จะบอกว่าดีใจทุกครั้งนะครับที่มาเพราะว่าทุกคนอบอุ่นแล้วก็อย่างที่บอกว่าเอ่ออย่างที่อย่างที่พี่ๆหลายคนบอกว่ามาคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันก็ไม่มีการแยกบ้านพูดแล้วก็ทุกคนแสดงพลังให้เห็นว่าเอ่อคือพวกเราเนี่ยรักกันแล้วก็แฟนคลับทุกคนรักกันเราเห็นแล้วเราก็มีความสุขมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมดีแบบนี้แล้วหวังว่าปีต่อๆไปเนี่ยทุกคนก็จะมาร่วมกิจกรรมแล้วก็น่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ
พี่การพี่การว่ายังไงบ้างกับความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับผมก็
โครงการดีๆ
ก็เอ่อ ถ้าไม่หยุดกรี๊ดนะครับถ้าไม่หยุดกรี๊ด ก็เจ็บคอนะครับผม ก็อยากจะบอกว่า รู้สึกดีใจก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอ ทู แซด มากๆนะครับที่ให้เกียรติผมแล้วก็เหล่าเดอะสตาร์นะครับผมตูมตามนะครับแกงส้มน้องโน้ตแล้วก็พี่ห้าได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ที่ได้ได้มีโอกาส ให้แฟนๆทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับมามอบความสุขแล้วก็นอกจากซื้อเสื้อไปแล้วได้เสื้อสวยไปแล้วได้บุญด้วยนะครับผมก็นำรายได้เนี่ยไปมอบให้กับมูลที่เด็กโรคหัวใจใน
อืม อืม อืม
สมเด็จพระพี่นางด้วยนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าเราเราดีใจที่นอกจากทุกคนจะมาร่วมทำกิจกรรมดีแล้วเราได้เห็นรอยยิ้มเราได้เห็นความสุขในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่าพวกเราทุกคนมีความสุขเป็นสองเท่าจริงๆครับที่ที่เราได้เห็นทุกคนมีความสุขแล้วก็จะบอกว่าปีนี้พิเศษมากๆเพราะว่าอย่างปีที่แล้วอะไรเงี้ยผมก็ได้มีโอกาสมาแต่ว่าไม่พิเศษเท่านี้ปีนี้ exclusive มากๆเพราะว่าเราให้เปิดโอกาสให้แฟนๆทุกคนได้มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขมากมีความสุขไหมครับ โอเคแล้วหวังว่าปีหน้าก็คงจะได้เจอกันอีกนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
เอากรีด
หนุ่มเทพ
กรีดดังให้กรีดดังอีก ไม่พอดังอีก
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้
เกิดอะไรขึ้นฮะ
แบบว่าเมื่อกี้เราบอกกันมีเซอร์ไพรส์
ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮะ นั่นใครอ่ะ
น้องฤทธิ์น่ารัก
ลิศ ใจจะขาดแล้วลิศใจจะขาดแล้ว มึงไปยุ่งอะไรเนี่ยตุ้มตาม พี่ลิศครับลิศลิศพี่ลิศพี่ลิศรีบเอาค่าเทอมแล้ว ลิศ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 คืองี้นะคือวันนี้เขามาเป็นคู่ลิศ
ใครเนี่ย
ลิศลิศลิศฟังก่อนนะนี่กันนี่กันนี่กัน คืองี้วันนี้เขามาเป็นคู่เว้ยคือตุ้มตามมากับโน้ตใช่ป่ะแกงมากับฮั่นเว้ยแล้วแบบว่า แล้วกันน่ะกันขาดลิศได้ลิศ
ลิศจะลิศลิศจะรับผิดชอบยังไงลิศ
โอ้พี่ มันบอกจะโทรมาทุ่มหนึ่งตอนนี้นอนรอเนี่ย
อ๋อ ลิศ เรื่องเขาให้พูดเรื่องบนเวทีไม่ใช่พูดเรื่องบนเตียงลิศ พอพอ ให้เขาทักทายแฟนก่อนดีกว่า
อ้าวลิศลิศครับทักทายเอ่อแฟนคลับผู้ใจบุญที่อยู่แถวแถวนี้หน่อยเลยอ้าวทักทายหน่อย
ครับก็เอ่อสวัสดีทุกคนนะครับก็ วันนี้ก็ เอ่อต้อง ขอโทษนะฮะที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะครับวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้นี่ก็มีงานสำคัญก็คือต้องรับเสื้อกาวที่ขอนแก่นนะครับก็จะจบจะจบปีสามแล้ว
เสื้อกาวใส่แล้วไม่ติดตัวเหรอครับ
อ่า อ่า
แม่
อ่า
ไอเสื้อยาวๆขาวๆใช่ไหม
ไม่ไม่เสื้อยาวๆขาวนั่นแหละพี่เสื้อแบบคล้ายๆเสื้อหมออะฮะ
อ๋อ
ฮะ
ต้องรับเสื้อกาวพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวก็เลย ใช่ครับก็เลยไปหาไม่ได้วันนี้
อ่าและ
ใจเลยฮะ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้าง
อยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างเหรอครับ
คิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหม
ก็ กันไหมเหรอ
เออ
คิดถึงนะเฟรน
พี่เล็ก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 แล้วอันนี้ผมผมตุมตามด้วยพี่เล็กเด้อ
ฮะ
นี่ <laughs> ผมตุมตามผมตุมตาม
ฮัลโหล
โอ้ย
หมอมันเรียนหนักจริง
ตามไปอยู่กรุงเทพตั้งนานอ่ะทำไมพูดไทยไม่ชัดล่ะ
เดี๋ยวลิศลิศมึงพูดชัดตายลิศ
Excuse me. Sorry man. What you say?
ไม่พูดอะไรเลย อ่ะอ่ะเอ่อวันนี้ก็มีคนที่ซื้อซื้อเสื้อ
พี่ อันนี้ไม่ได้เป็นที่คนอื่นแล้วล่ะ เป็นที่พี่เองครับผม
วันนี้มีคนซื้อเสื้อ Limited Edition ของฤทธิ์ไปมากมายนะฮะอยากจะกล่าวอะไรกับผู้ใจบุญเหล่านั้นบ้างครับ
มากมาย
ที่อะไรนะครับ
พี่อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง
ชัดช้าชัดชัด
เจ้ามีมีคนซื้อเสื้อเจ้าหลายเลยเด้อ
อ๋ออ๋ออ่าอ่า
อ่ารู้เรื่องเลยไหม เจ้าเจ้าสิว่าอันหยังกับเพิ่นเด้อเลย
อ๋อ เนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ช่วยสนับสนุนเสื้อของลิศกับ เอ ทู แซด นะครับก็ ก็ก็ขอบคุณที่ที่แบบถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปก็ก็ยังอุดหนุนทำบุญด้วยกันอยู่นะครับก็ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ นั่นแหละน่ารักจังเลย
เอาเลยจ้าพี่ว่ารีบไปนอนเถอะ
พี่ก็รีบนอนนอนรอพี่แต่ทุ่มหนึ่งอ่ะไม่โทรมาสักทีอ่ะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
นอนรอพี่แต่ทุ่มหนึ่งอ่ะไม่โทรมา พี่
Standby ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
พี่ฝัน
standby ทุ่มหนึ่ง
ฝัน ฝันไปถึงทะเลแล้วอ่ะ
เอาพวกเรามีอะไรจะบอกเลยไหมครับ โอเคพรุ่งนี้ขอให้ได้เสื้อกราวขาวๆนะครับ โอเคเอาผมให้ลิศด้วย อ่านะฮะลิศโทรมาจากขอนแก่นมาจากขอนแก่นนะฮะเอาละครับผมและช่วงนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญ
ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น ครับ
ท่านผู้บริหารนะครับจากทั้งทางบริษัทรีโน่ประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็เมกาบางนา